โชว์ผลงานให้เห็นแล้วนะครับว่า 5 วันนะครับ มาแบบติดต่อกันต่อเนื่องนะครับเนี่ยนะครับ ผลงานก็การันตีให้เห็นแล้วครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับว่าทำผลงานได้ดีประทับใจเช่นไรนะครับ ยังไม่ตัดสินใจเข้ากลุ่มอยู่แล้วครับลังเลอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับเป็นวันที่ 6 ต่อเนื่องแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับสำหรับทางด้านศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับรอบคัดเลือกนะครับอายุไม่เกิน 21 ปีนะครับเป็นทางด้านทีมชาติโรมาเนียอายุ 21 นะครับเปิดบ้านครับชนะทางด้านฟินแลนด์นะครับอายุ 21 ไปที่ 1-0 ก็ถือว่ามาในช่วงบาปเลยนะครับ ก็ถือว่านะครับฆ่าไม่ตายนะครับ ผลงานของผมเนี่ย จะยังคงการันตีอย่างต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามผลงานผมเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงทางด้านติดตามในเรื่องชุดบอลสเต็ปนะครับในกลุ่มนะครับ ก็มาได้ที่แอปเขียวนะครับ CHA 73 ตัวนะครับ มี at sign นำหน้าครับ อย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับ มาเป็นสมาชิกในชมรมครอบครัวเดียวกันได้นะครับ วันนี้ครับผมมี 1 คู่ 1 สนามจัดให้เช่นเดิมครับ ส่วนโปรแกรมวันนี้ค่อนข้างที่จะบางตานะครับ เนื่องจากปฏิทินฟีฟ่าเดย์ได้หมดลงไปแล้วนะครับ ก็มี โปรแกรมฟุตบอลสโมสรเล็กๆนะครับ ให้ติดตามนะครับ วันนี้จัดกันเลยดีกว่าครับ 1 คู่ 1 สนามครับ หยิบยกไปทางด้านศึกเวลส์พรีเมียร์ลีกนะครับทีมอันดับ 2 ของตารางครับ อย่างทางด้านคอนนา QN No Man FC นะครับ เปิดบ้านพบทางด้านบาลทาวนะครับ FC นะครับทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับคู่นี้ครับเป็นการแข่งขันนัดที่ 12 นะครับของลีกนะครับ ก็อันดับ1นี่ยังเป็นทางด้านเดอะนิวเซนนะครับที่ยังมีคะแนน 29 คะแนนครับ ส่วนทางด้าน ทีมอันดับ 2 นะครับ ก็อย่างทางด้านคอนนา QN No Man FC นะครับมีอยู่ 25 แต้มนะครับ ห่างจากอันดับ 1 4 แต้มเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าต้องเร่งนะครับ เร่งคะแนนที่จะแซงอันดับ 1 ให้ได้นะครับ วันนี้มีคิวเตะกับทางด้านบาลทาวนะครับ ซึ่งบาลทาวนี่เก็บได้แค่ 16 แต้มเท่านั้นนะครับ มาดูเรื่อง head to head นะกันเจอกันดีกว่านะครับ คู่นี้ครับเจอกันนะครับหยิบยกมา 10 แมตช์นะครับที่ผ่านมา ต้องบอกว่านะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านคอนนา QN No Man FC นะครับที่ชนะมากกว่านะครับชนะไปถึง 4 เกมนะครับแล้วก็เสมอ 3 แพ้ 3 เกมนะครับก็ถือว่ามาตรฐานนี่ยังคงสู้ได้นะครับ 60% นะมาดูในฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านคอนนา QN No Man FC นะครับในแมตช์ที่แล้วนะครับเล่นในบ้านครับเอาชนะทางด้านแกรนนาฟอนนะครับไปที่ 4-1 ครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยชนะไปถึง 4 เกมนะครับแล้วก็เสมอ 1 นะครับทำผลงานได้อย่างประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านบาลทาวนะครับเพิ่งจะมาดีใน 2 เกมนะครับที่ผ่านมานะครับเกมแรกนี่ก็จะเป็นทางด้านบอลถ้วยนะครับในแมตช์ล่าสุดนะครับที่ชนะทางด้าน รานดูนาวไปที่ 3-0 ครับส่วนเกมลีกนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านแคลรี่บรานนะครับไปที่2-1นะครับ5เกมที่ผ่านมาครับแพ้3เกมแล้วก็ชนะ2เกมนะครับวันนี้ครับเลทกำแพงครับเปิดมาที่1ลูกนะครับน้ำ 0.8 หรือว่าเป็นน้ำขาวนะครับเหมาะอีกแล้วครับสำหรับสายบอลต่อนะครับน้ำอย่างนี้สายบอลต่อของเรานี่ก็ถือว่า 80% เลยทีเดียวครับกับน้ำขาวๆนี่นะครับวันนี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างทางด้านคอนนา QN No Man FC ครับในรายการเวลส์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมนะครับการันตีนะครับผลงานอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับตัวหน้าช่องก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่านะครับ5เกมที่ผ่านมานะครับทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะครับใครที่อยากจะไปติดตามในเรื่องบอลสเต็ปนะครับก็เช่นเดิมครับมาที่แอปเขียว CHA 73 ตัวนะครับขนาด5วันเนี่ยท่านผู้ชมยังไม่เข้ากลุ่มเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพิสูจน์6วันติดให้ดูนะ ส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กำลังใจนะครับในการทำคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ